สวัสดีครับท่านผู้ชม นะวันนี้เลิกงามยามดี อากาศดีฝนตกลงมานะครับทำให้หายร้อนนะครับแล้วก็มีความเย็นขึ้นมาบ้างนะครับจะได้ไม่ต้องหนีไปนั่งอยู่ในห้างเราแอร์ฟรี <laughs> นะครับนะเราก็จะทำโค้งสุดท้ายในเทปนี้เพื่อสรุปตัวเลขนะครับแต่ก่อนอื่นนี่นะครับก็จะสรุปเหตุการณ์ทั่วๆไปของบ้านเมืองก่อนนะครับว่าในช่วงนี้นี่นะครับนะมันก็ยังจะเงียบๆกันอยู่นะเพราะว่า สถานการณ์ต่างๆของ จีนกับรัสเซียกับทางอเมริกาเนี่ยนะมันยังตึงเครียดกันอยู่นะครับแล้วยิ่งทางฝ่ายแขกเนี่ยนะครับ นะของอิหร่านเนี่ยมันก็จะสนับสนุนฮามาสที่จะไปยิงกับอิสราเอลเนี่ยสงครามยังมีอยู่ทำให้ทุกอย่างเงียบหมดเลยนะครับ นะเราเอาแค่ตัวอย่างในเมืองไทยก็พอไม่ต้องมายกตัวอย่างต่างประเทศนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยนะครับนะมันกำลังแย่งกันเป็นใหญ่นะครับพอแย่งกันเป็นใหญ่แย่งกันขายของนะอีกคนนึงพยายามเตะตัดขาคือฝรั่งเตะตัดขาจีนกับเตะตัดขารัสเซียบอยคอตรัสเซียลอยบอดบอยคอตคนนั้นคนนี้ไม่ให้ขึ้นมานะครับทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้จีนเนี่ยโตนะครับเพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งที่สำคัญ พอยักษ์ใหญ่มันสู้กันเนี่ยนะครับการค้ามันก็เลยเงียบเหงาซบเซาสังเกตไหมครับช่วงนี้ของก็แพงนะครับค้าขายก็ไม่ดีเงียบไปหมดเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่ามฤตยูกำลังจะเข้าภพกดุมภะโลกก็คือมันจะยกเข้ามาในเดือนมิถุนายนนะครับนะเข้าไปที่ราศีพฤษภนะก็ขอให้ทุกคนนะครับรักษาตนให้นะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับใช้เงินกันอย่างระมัดระวังนะครับนะมีน้อยใช้น้อยมีมากก็ต้องยิ่งใช้น้อยนะครับก็ขอให้เตือนกันไว้นะครับนะราคาทองเนี่ยที่มีคนสงสัยนะครับก็คือ ทองเนี่ยนะมันจะปล่อยให้ขึ้นไม่ได้เพราะว่าอเมริกาเนี่ยถ้าทองมันแพงเนี่ยคนก็จะหนีไปเล่นทองไม่มาเล่นหุ้น อเมริกาอยู่ได้เพราะหุ้นนะครับเพราะปั่นหุ้นปั่นบิตคอยน์ปั่นตลาดทุกอย่างนะครับเขาก็ต้องกดทองเอาไว้ แต่พอสงครามเริ่มอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวสงครามก็เริ่มแล้วที่ว่าอิสราเอลก็จะโจมตีฮามาสอีกรอบหนึ่งนะครับก็ทำให้โจมตีปาเลสไตน์ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ ทุกคนก็ตกใจอีกนะครับและช่วงนี้เป็นช่วงที่ทองลงเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้าไปซื้อทองกันนะครับคนที่ติดดอยไม่ต้องกลัวนะครับนะก็ซื้อทองเพิ่มเข้าไปเลยเพื่อเฉลี่ยราคาให้มันต่ำลงนะครับก็จะได้ทำให้ เรามีกำไรขึ้นในอีกประมาณ ครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลังขึ้นแน่นอน ทะลุ 3,000 เหรียญแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับนะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่พอมีฐานะซื้อทองนะจะต้องไม่ต้องตื่นตกใจนะครับทองไม่มีทางลงครับมีแต่ขึ้นที่มันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าโดนเหยียบเอาไว้ครับอเมริกาเหยียบสุดชีวิตนะครับ sanction ทุกอย่างมาให้ทองมันขึ้นเพราะถ้าทองขึ้นดอลลาร์ก็ยิ่งด้อยค่าลงเขาต้องเหยียบเอาไว้เพราะว่า เศรษฐกิจทั้งหมดในโลกใบนี้เขาเป็นคนคุมครับนะเขาเป็นเจ้าใหญ่เป็นเจ้ามือดังนั้นแล้วเขาจึงปั่นได้นะครับ อเมริกาจะอยู่รอดได้ก็คือขายอาวุธแล้วก็ปั่นหุ้นมีอยู่2อย่างนะครับก็ปั่นบิตคอยน์ <laughs> นะครับนะแต่ว่าสงครามมันจะทำให้เป็นตัวชี้วัดว่าเขากำลังทำให้ตัวเองนั้นล่มจมลงนะครับ โอเคครับเราก็เข้าเรื่องของเรานะครับเข้าเรื่องของเรา หวยรัฐบาลเนี่ยนะครับมันออกวันพฤหัสที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2567นะครับสิ้นสุดการออกรางวัลก็ไม่เกิน4โมงเย็นนะครับ ออกเลขท้าย3ตัวก็ประมาณบ่าย 3:40 ถึง 45 นาทีโดยประมาณคราวนี้ยังอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ นะก็เป็นวันพฤหัสขึ้น9ค่ำเดือน6ปีมะโรงนะครับ นะ ลัคนายังอยู่ที่ราศีกัน นะบ้านเบอร์4เบอร์4เนี่ยเป็นเจ้าเรือนของราศีกัน4ชี้เป้าตัวไหนตัวนั้นจะมาซึ่ง4ตอนนี้มันชี้เป้า7นะครับ แล้ว5เนี่ยมันชี้เป้า1นะครับ พอ5มันชี้เป้า1 4มันชี้เป้า7เนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่า5เป็นลักทวารสังสะด้วย5เป็นวันหวยออกด้วย นั้นแล้ว5จึงมีบทบาทสูงนะครับ5เป็นทั้งลักทวา5เป็นทั้งวันหวยออก7เนี่ยนั่นเป็นกาลีวันนะครับเพราะว่าถ้าออกวันพฤหัส ลักทวาเป็น เบอร์5ด้วย7ก็จะเป็นกาลี นั้นแล้ว7เนี่ยนะครับ4มันชี้เป้า7แล้ว5ในตียางมันแฝงแสงถึง7ดังนั้นแล้วเนี่ยนะ5มันต้องมี7นะมี5มี7นะ นั้นแล้วก็เลยทำให้เราต้องทำหวยกระดานออกมาว่า ข้างบนนั่นเด่น5นะครับส่วนข้างล่างนี่นะครับลัคนาในนวางเนี่ยนะครับ มันกอด2เป็นเกษตรชี้เป้าไปที่1นะครับ นั้นแล้ว น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วที่ว่า1เนี่ยจะเป็นตัวชี้เป้า3ตัวบน2จะเป็นชี้เป้า3ตัว2ตัวล่างนะครับนั้นแล้ว2ชี้เป้า1 1ชี้เป้า2มันก็ต้องมีทั้ง1ทั้ง2หรือเปล่าเราไม่รู้เราไม่ทราบนะครับนะแต่เราก็อาจจะต้องซื้อทิ้งไว้นะครับซื้อทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับก็คือเราทำหวยกระดานเสร็จแล้วแต่หลายคนก็บอกว่า ให้ตัวเลขเกือบจะครบ10ตัวแล้วอาจารย์นะจับไม่ถูกก็แสดงว่าคุณไม่ยอมดูเทปผมให้จบไม่ค่อยๆดู ถ้าดูเทปผมจนจบแล้วค่อยๆดูอย่างที่ผมขอร้องนะครับว่าดูเทปไปให้จบนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนี่ยคุณก็ไม่ดูแล้วคุณก็มาบ่นว่าผมทำหวยกระดานนะเกินจะเป็น10ตัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันสวยทุกตัวนะครับไม่ใช่ว่าเราซีซัวเขียนนะครับมันกันจากการคำนวณนะครับแล้วเราก็บอกแล้วว่าเทคนิคในการจับคู่นะครับ นะก็คือเอาตากลางเนี่ยแหละเป็นตัวต้นนะครับแล้วก็จับตัวข้างๆมาผสม3ตัวมันเล่นยาก2ตัวมันพอได้ตังค์ มีลุงคนหนึ่งนะครับเขาก็เชื่อผมเขาก็จับ ตัวกลางก็คือ71 72 73 74เขาก็ได้ตังค์นะเขาแทงตัว10บาทเองนะครับเขาก็ได้ตังค์แล้วนะครับนะ เขาก็ไม่เล่นเยอะนะครับนั้นแล้ว ดูหวยกระดานเอาตัวกลางนะครับเป็นตัวตั้งต้นนะครับเอาตัวกลางเป็นตัวตั้งต้นแล้วเล่นแค่2ตัว3ตัวเล่นยากนะครับโอกาสถูกมันน้อยเล่นแค่2ตัวพอนะครับนั้นแล้วนี่นะครับผมก็จะโชว์หวยกระดานให้ดูแล้วก็จะชี้ให้ดูว่าควรจะจับคู่ยังไงนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตากลางเนี่ยผมก็พยายามเอา9เข้าไว้ก่อนเพราะว่า9น่าจะมีบทบาทนะครับ9น่าจะมีบทบาทแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เลยเอา5ไว้ข้างบนนะ แล้วผมเขียนไว้ว่าข้างบนเนี่ยมันเด่น5เพราะว่าอาทิตย์ชี้เป้า5นะครับแล้ว4มันชี้เป้า7นะครับนั้นแล้วเนี่ยเด่นเนี่ยก็คือมี4กับมี7เนี่ยที่เด่นนะครับ คุณก็เอาตากลางลองจับดูก่อนตากลางที่จะจับเนี่ยนะครับถ้าว่า5ถ้าเลข5มันเด่นนะครับ5มันเด่นคุณก็จับ5นะเอา59 51 50 52 53นะ56 57 58เนี่ย นะคุณก็จับข้างบนแค่นี้แล้วก็ไปกลับนะอย่างเช่น5885 5995นะครับนะ9229 91 5115อย่างเงี้ยนะครับลองจับดูนะครับนะแล้วข้างล่างเนี่ยน่าจะมี9ใช่ไหมข้างล่างมี9เราก็เอา91 92 93นะ94ไม่น่าจะมี95 96 97 98 99นะครับ นะลองแทงดูนะครับนะเข้าไปกลับนะแค่นี้เองครับมันก็ไม่กี่ชุดหรอกครับนะ มันก็จะไม่ขาดทุนนะครับไม่ขาดทุนเพราะว่า มันก็จ่ายเยอะอยู่นะครับสมมติว่าแทง10บาทเนี่ยมันจ่าย90บาทสมมุตินะเราเล่นกับเจ๊ข้างบ้าน <laughs> นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะได้มีตังเหลืออยู่นะครับนะแทงไปทั้งหมดว่า8ชุดนะไปกลับก็16ตัวนะก็100กว่าบาทมันจ่าย900บาทมันก็โอเค90บาทก็ยังพอมีเงินเหลือนะครับนั้น ข้างล่างน่าจะมีเด่น7นะครับข้างบนน่าจะเด่น5แล้ว9เป็นตากลางก็คือเอา9มาผสมนะครับแค่นั้นแหละครับจับคู่แบบนี้ครับไม่ยากครับนะทวนให้ฟังอีกทีนะครับ ข้างล่างถ้าคุณมุดว่าเอาตากลางเป็นตัวจับข้างล่างเนี่ยเบอร์9ก็มี91 92 93 95 96 97 98 99 90นะครับก็ประมาณ ไปกลับก็ประมาณ10กว่าชุด17ชุดนะครับส่วน ข้างบนนะครับถ้า5มันเด่น คุณก็เอา50 51 52 53 55 55อาจจะไม่มีอาจจะเป็น56 57 58 59นะก็ประมาณ8ชุดนะครับพอไปกลับนะ แค่นี้แหละครับก็ได้แล้วนะครับ นะข้างบนเนี่ยมี5ข้างล่างมี7นะครับลองดูนะ ตอนนี้นะครับถ้าสมมติว่า เราไปซื้อลอตเตอรี่ นะคุณก็เอา5ข้างบนนะเอา7ข้างล่างนะครับลองดูนะ เพราะว่าตัวที่ จะเอามาผสมเนี่ยนะครับ มันมีตัวที่สวยหมดแล้วทุกตัวเพราะว่าลัคนากุม2นะมันก็มาได้อยู่6มันแฝงแสงถึง5ก็มาได้อยู่7มันก็ชี้เป้า5อยู่เพราะนั้นแล้ว5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1 5 2 5 3เนี่ยนะซื้อไปกลับแค่นี้8-9 ชุดนะครับนะมันก็ได้ตังค์แล้วนะครับ นะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ลูกสาวผมกำลังจะกลับมาแล้วนะครับก็จะสักคิ้วสักปากนะหรือจะสักยันมหาลาภนะครับก็ จองเข้ามาได้เลยครับนะ เราก็ สักคิ้วนะฮะมันจะมีทั้งสักคิ้วสีฝุ่นนะครับหรือว่าสักคิ้วนะ6มิตินะหรือสักคิ้วที่เป็น microblading นะครับที่จะเอา ค่อยๆตัวสักค่อยๆขีดเป็นเส้นๆนะครับก็ได้นะเริ่มต้นที่ 3,000 บาทเรามาดูหน้างานกันนะครับว่าสักคิ้วตามโงเ่เฮงนะครับจะต้องดูจากใบหน้าด้วยนะครับว่าควรจะสูงต่ำนะหรือว่าโค้งมนนะ แบบไหนยาวแค่ไหนตั้งฉากแค่ไหนถึงจะพอดีแล้วออกมาสวยก็ดูจากใบหน้าและดูจากโงเ่เฮงด้วยนะครับคนที่มีคิ้วสวยก็จะมีสหัชชะเด่นนะครับก็จะติดต่อค้าขายนะครับนะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับก็จะราบรื่นในการที่จะมีเพื่อนดีนะติดต่อค้าขายดีนะครับเพื่อนฝูงดีนะครับนะก็ติดต่อง่ายก็คือคิ้วสวยตาสวยนี่บ่งบอกถึงเรื่องของความฉลาดนะครับความราบรื่นในชีวิตนะครับการศึกษานะแล้วตัวที่คิ้วสวยนี่แล้วถ้าหากว่า ตาสวยด้วย รวยไม่อายุ35ก็รวยแล้วครับนะครับนะแต่ถ้าจมูกสวยคิ้วไม่ค่อยสวยตาไม่ค่อยสวยแต่จมูกสวยจะรวยตอนแบบ 40-50 ถึงจะรวยครับนะแล้ว โงเ่เฮงสำคัญนะครับนะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับนะถ้าเราไม่แต่งหน้าออกไปนอกบ้านก็ดูโทรมเนี่ยมันก็ไม่มีสง่าราศีคิ้วไม่มีคิ้วไม่สวยนะครับนะมันก็ดูไม่เด่นใบหน้าก็ไม่คมนะครับไม่เป็นที่จับตามองนะครับนะสาวๆนี่นะครับจุดขายก็คือใบหน้าผิวพรรณนะครับนะคิ้วตาปากจมูกต้อง สวยตลอดเวลาครับคนเกาหลีคนจีนนี่นะครับสาวๆนี่ถ้าไม่แต่งหน้าเขาไม่ออกจากบ้านนะครับเขาจะขาดความมั่นใจ <laughs> นะครับแล้วก็คนที่จะ เสริมดวงชะตานะครับจะ ต้องการที่จะให้มีการงานการเงินสุขภาพความรักนะครับโชคลาภแข็งแรงก็ทำดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็ยังรับทำอยู่ราคาเดิมครับติดต่อมาได้นะครับนะ 0985639585 0955382999 นะครับ ช่วงนี้ยังจะไม่มีเอฟเฟกอะไรทั้งหลายแบบเพราะว่าผมรอลูกสาวกลับมาเดี๋ยวจะได้ทำเอฟเฟกเข้าไปอีกนะครับนะตอนนี้ก็พูดแบบดิบๆไปก่อนนะครับไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรที่จะมีภาพประกอบภาพแทรกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับเอาแบบง่ายๆสไตล์อาจารย์กิตินะครับนะ สูงสุดคืนสู่สามัญ <laughs> ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีความสุขนะครับนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับนะรักษาตนให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงสาธุครับ